ปกติเวลาถ่ายก็จะถ่ายแบบนี้ ให้เห็นกล้อง ให้เห็นไลน์แมนใช่ประมาณนี้ นะครับ เออ แต่ว่าอาทิตย์ก่อนนี้กูไปถ่ายที่โต๊ะอาหารลูกค้า แป๊บหนึ่งเดี๋ยวโทรหาลูกค้าก่อน นี่ยัง ยังได้งานแบดไปรับไอ้นี่เนี่ย ตอนนี้อยู่วิภาวดีซอยสามไปรับ เซ็นทรัล เกือบสามโล แม่เจ้า ไม่มีใครรับกันเหรอ โอเค เดี๋ยว ส่งของให้ลูกค้าก่อน งาน งานยังไม่ทันมาถึงเลย แม่งงานมาแล้ว ตามมือ อ่ะ ให้มึง ให้ร้านมึงรอไปแล้วกัน คิวเยอะเหลือเกินคราวที่แล้วกูนั่งรอไปครึ่งชั่วโมงใช่ไหม เดี๋ยวขึ้นไปรับไอ้นี่ก่อน หัวยุ่งเลย อ่า ได้ เมื่อกี้ ไปถึงก็ได้เลยแหละ ชาตามือ เพราะว่ากว่าจะส่ง ปฏิพัฒน์สามเสร็จ ไอ้ยี่สิบสามเสร็จ นะครับ มาถึง กดถ่ายรูปปั๊บ งานเด้ง เด้งเสร็จ ขับออกมา เด้งต่อเนื่อง อุ๊ย วันอาทิตย์วันนี้งานดีมาก งานดีก็อาจจะเป็นเพราะว่าร้าน ข้างทางทั่วไปเขาก็ปิดใช่ป่ะ บางทีลูกค้าก็ สั่ง Delivery ไม่ต้องออกไปข้างนอก โอเค เดี๋ยวรออาหารก่อน อือหือ เมื่อกี้ลูกค้าถามว่านานไหมไม่รู้ ยังไม่ถึงร้านเลย นะครับ พอกดถึงหน้าร้านปั๊บแม่งเด้งมาเลย งานซ้อน งานแบดหลายร้าน นี่ แต่ว่ามันน่าจะไปส่ง ที่เดียวกันแหละ ก็โอเค มันก็ไม่ได้ไอ้นั่นเท่าไหร่ แล้วน่าจะบวกเยอะอยู่นะ เจ็ดสิบสามบาท โอเค เดี๋ยวนั่งรอเจ้านี้ก่อน มาส่งลูกค้าที่ ยูเนียนมอลล์นะครับ แล้วก็ต้องไปรับงานต่อเนื่องที่เป็น อ่า ทองสมิธนะครับ ไปส่งนู่น แยกติวานนท์ หนึ่งร้อยกว่าบาท ลูกค้าโอนเงินมาแล้ว เดี๋ยวเราต้องเดินทางไป เซ็นทรัลลาดพร้าว ตอนนี้เราอยู่ในนอก ตอนนี้กดพักงานแล้ว เพราะว่า คือไม่อยากได้งานซ้อนแล้ว ไม่อยากได้งานแบด เพราะว่ามันไกล แล้วมันเป็นงานที่เรา ใช้เวลากับงานแรกเยอะ เคยเจอเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อ่า มันเป็นร้านขนมที่อยู่บนคอนโดเว้ย เราก็คิดว่ามันคงไม่มีลูกค้าสั่ง ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆงานต่องานแบดแม่งเข้า โอ้โห กลายเป็นว่าออเดอร์ที่เราจะได้อะ กำลังจะได้แล้ว ลูกร้านค้าไม่เอาลงมาส่งละ เหี้ย เจอแบดลูกร้านค้าต้องขึ้นไปทำ ขนมอีก ก็เลยเสียเวลา ตรงนั้นน่ะ ลูกค้ากว่าจะได้ของประมาณชั่วโมงนิดๆ อันนี้มันไกล อันนั้นมันไกลใช่ป่ะ ก็เลยอันนี้อ่ะงั้นก็ พักแล้วกันมันก็กะว่าจะไม่มีใช่ปะ อันนี้ก็แบดไปก่อนพักไปก่อน จะได้ไม่เข้าโอเค โอเควันนี้จบแล้วนะครับ วันนี้งานดีมากถ้าถ้าอยู่ในโซนที่ ที่เป็นแบบอย่างเมื่อกี้ก็คือวิ่งแถวอารีจตุจักร ลาดพร้าว เซ็นทรัลอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหงานแม่งต่อเนื่องตลอดจน จนได้ตัวของอ่า เซ็นทรัลลาดพร้าวมาส่งตรงวงอ่าสี่แยกติวานนท์อ่ะ แต่ก็ยังมีงานอยู่นะเออแต่ว่า กาดก็อาจจะต้องจอดรอนิดนึงนะครับแล้วก็ เฮียว่า เอ ไอ มันอ่ะ มันมีการเก็บ ข้อมูล Database ของแต่ละคนด้วยคนที่มีพฤติกรรมการรับงาน แบบไหนแบบไหนนะครับ รับงานอย่างไม่เคยปฏิเสธไม่เคยปัดอะไรอย่างเงี้ยเฮียว่ามันมันมีส่วนมากๆเลยนะใครใครมีข้อคิดเห็นเรื่องนี้บ้างนะครับ ในโซนต่างจังหวัดหรือกรุงเทพหรือโซนไหนก็แล้วแต่ไงคอมเมนต์บอกบอกกันหน่อยแต่เฮียมีความรู้สึกว่า อ่ายิ่งประวัติเราดีอ่ะเหมือนงานแม่งจะส่งให้ คือมันจะไม่ส่งคนที่แบบใกล้ๆแล้วประวัติไม่ดีอ่ะแม่งจะส่งให้คนอื่นที่ประวัติดีแต่อาจจะอยู่ไกล อะไรอย่างเงี้ย นะครับโอเค นะครับจบ สิบโมงครึ่ง ถึงตอนเนี้ยบ่ายสามครึ่ง สิบโมงห้าชั่วโมงนึงไว้เจ็ดร้อยไวมากเลยนะเอองานแม่งต่อเนื่องตลอดเลยอ่ะเออเสาร์อาทิตย์เป็นเป็นเป็นโชคเป็นช่วง ดีๆของคนที่วิ่งพาร์ทไทม์จริงๆนะครับยังไงก็รักษา ไอ ดี ไว้นะครับสิ่งที่เฮียบอกว่าคือรักษา ไอ ดี ไว้อย่างน้อยเป็นรายได้เสริม อย่าคิดว่ามันห่วยแตกแล้วก็ ปล่อยให้แม่งแบนไปเถอะ อย่าลืมนะครับอาชีพเสริมอ่ะแบบนี้หาไม่ใช่ง่ายๆนะมันไม่มีหรอกว่าเรามีมือถือมีอินเทอร์เน็ตมี ไอ ดี นะครับก็หาเงินได้แล้ว นะครับโอเคครับสวัสดีครับ